สวัสดีครับโรงงานทำบานประตู Channel ครับเรามาต่อ อี พี สามกันนะครับทำบานประตูทรงโมเดิร์นนะครับ ขนาดเจ็ดสิบคูณสองเมตรนะครับ คลิป อี พี สามก็จะเป็นทำขอบบานประตูนะครับคลิปหนึ่งคลิปสองเราทำเป็นใบโมเดิร์นนะครับคือตัวนี้นะครับ อันนี้คือขัดเรียบร้อยเก็บงานแล้วนะครับ นี่นะครับ อันนี้คือขอบมันนะครับ ทำจากไม้เก่านะครับไม้ที่อยู่แล้ว ถ้าทำจากไม้ใหม่มันจะ บานบิดบานหดบานแตกครับไม่ดีครับผม อันนี้ก็สภาพไม้นะครับทำเสร็จสวยเหมือนเดิมครับติดตามชมได้เลยนะครับ เราไปใส่ไม้ให้มันตรงเลยนะครับ ทำให้ไม้ได้ฉากครับ ใส่ไม้เรียบร้อยแล้วนะครับ ไม้ก็ตรงแล้ว เดี๋ยวเราก็จะมารีดอันดับต่อมาเราก็จะรีดไม้นะครับ ด้วยเครื่องนี้นะครับ รีดให้สวยครับผม จะเอาขอบประมาณสามเซนครึ่งนะครับ นี่ครับผม รีดเสร็จเรียบร้อยครับแล้วเราก็จะมาขีดเส้น นี่นะครับ จากไม้ที่ไม่สวยนะครับ ขอบบานของเรานะครับ แล้วก็ขีดเรียบร้อยแล้วครับอันนี้คือ จากนี่มานี่ สองเส้นนี้สิบสองเซนครึ่งเพราะว่าหัวมัน กว้างเท่านี้สิบสองเซนครึ่งนะครับ ทีนี้ก็วัดจากนี่ขึ้นลงมา สามเซนนะครับผม ขนาดเจ็ดสิบคูณสองเมตรนะครับ เดี๋ยวเราไปเจาะรูกันเลยครับเดี๋ยวมาขีดหัวเสร็จแล้วก็ทำหัวทำเจาะรูครับผม แล้วขั้นตอนต่อไปก็ทำร่องแล้วก็ประกอบนะครับ ผ่าหัวนะครับ ทำเป็นเดือย เจาะเสร็จเรียบร้อยครับ เราก็จะไปตีร่องนะครับ ทำเป็นร่อง ตัวเมียเพื่อจะมาประกอบใส่นี่นะครับ เรียบร้อยครับ เดี๋ยวเราไปประกอบกันนะครับ ใส่กาวนะครับ อันนี้เป็นรอยกาวร้อนเฉยๆนะครับ เดี๋ยวเราจะขัดออกอยู่นะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ เสร็จเรียบร้อยครับสำหรับบานประตูโมเดิร์นสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับผม เหลือแต่ขัดนะครับ แล้วก็เป็นอันเสร็จสิ้น สวัสดีครับ